องค์การทหารผ่านศึกนั้นเป็นองค์กรการกุศลเพื่อดูแล ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการเพื่อให้สามารถอยู่ได้นะครับ และจากการที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น อปส.ได้รับสิทธิ์ในการที่พิเศษนะครับสิทธิพิเศษประเภทไม่บังคับในการรับจ้างงานพัฒนาการก่อสร้างปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำ และได้เริ่มรับจ้างทำงานการพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทำงาน พบปัญหาข้อขัดข้องโดยส่วนรวม ซึ่งเป็นการเป็นรูปแบบที่ไม่ตรงกับความต้องการของประชาชนและราษฎรในพื้นที่จนนำไปสู่การเรียกร้องให้องค์การทหารศึกได้ชี้แจงข้อเท็จจริงให้ปปช.และสตง.ทราบไปแล้วปัจจุบันยังไม่มีการชี้ข้อมูลความผิดในส่วนของอปส.เมื่อคณะรัฐมนตรีได้มีมติระงับสิทธิพิเศษ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งอปส.ก็ไม่ได้รับงานขุดคลอง มาจากหน่วยใดอีกเลยจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เราไม่มีเจตนาในการที่จะทุจริตหรือว่า กระทำการใดๆที่ไม่ ไม่เป็นไปตามกฎหมาย เรายืนยันได้ว่าเราไม่มี รายรับจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับขอให้ทราบด้วยครับ